ภาพล่าสุดน้องเดมี่ ลูกสาวลิเดีย ปล่อยผมยาวดูโตเป็นสาวเหมือนตุ๊กตามาก กลายเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาไปแล้วสำหรับน้องเดมี่ ลูกสาวแมทธิวดีนกับลิเดีย สรันรัตน์ดีน ขวัญใจของใครหลายคนที่มีดวงตากลม ขนตางอน ปากเป็นกระจับที่ดูยังไงก็เหมือนตุ๊กตาจริงๆ น้องเดมี่ขึ้นแท่นเป็นพี่สาวหลังแม่ลิเดียคลอดลูกชายคนที่สามน้องดีออน และทางด้านลิเดียก็มักจะออกมาโพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่น้องทั้งสามคนอยู่บ่อยๆ ล่าสุดทางด้านลิเดียได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องเดมี่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้องเดมี่ปล่อยผมยาวดูโตเป็นสาวมากๆเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเครื่องหน้าครบเป๊ะทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นคิ้วดำสวยดวงตากลมโตขนตางอนยาวปากกระจับขึ้นแท่นลูกสาวแห่งชาติเลยก็ว่าได้